ในโลกที่ผู้คนแย่งชิงกัน การลอบสังหารก็เป็นทางที่ดีที่สุดในการจัดการกับศัตรูกิลด์ชื่อดังขาลับของอัศวินแห่งความรุ่งโรจน์ <coughs> ทำไมถึงมีผู้ตรวจตาถึงห้าสิบคนอยู่ที่นั่นได้ล่ะ ฉันได้รับรายงานจากสายลับของเรามาว่า พวกเขาได้เริ่มดำเนินการกับ Assassin Raid แล้ว อัศวินแห่งความรุ่งโรจน์ท่านหญิงเดเวีย
เอาน่าการส่งมือสังหารออกไปก่อนจะปิดล้อมก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอ
มันก็จริงอยู่ แต่คนที่เราสู้อยู่ในตอนนี้คือมือสังหารเรดเขาอยู่ในอีกระดับหนึ่ง เราต้องระมัดระวังอย่างมาก ยิง
นกเหรอ นี่เราคงไม่ได้กำลังเสีย เอ็ม พี กับเรื่องแค่นี้ใช่ไหม
ท่านหัวหน้า
หัวหน้า
หัวหน้า ฉันอาจโดน damage เมื่อกี้ถ้าไม่มีเจ้านี่ ไอเทมนี้จะได้รับความเสียหายแทนผู้สวมใส่ แต่เนื่องด้วยความสามารถนี้มันจึงหายากเป็นอย่างมาก เห็นแล้วหรือยังว่าเรน่ากลัวขนาดไหน ไอเทมเวทมนต์มีข้อจำกัดอยู่ก่อนที่มันจะเปิดใช้งานได้อีกครั้งห้ามรู้การป้องกันเด็ดขาด
ครับคุณผู้หญิง
ครับคุณผู้หญิง นี่นี่คืออย่าบอกนะว่าเป็น ไม่มีทางที่จะมีระเบิดอยู่ที่นี่ หรือว่าพวกเขาได้วางแผนไว้ตั้งแต่ที่สร้างสถานที่แห่งนี้ ไม่สิเราตรวจสอบประวัติย้อนหลังของสถานที่ไว้แล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ยังไงกัน ไม่ยาก ที่ฉันติดตั้งไว้ไม่ใช่ระเบิด แต่เป็นอุปกรณ์ฉีดพลังวิเศษ
มีข้อความใหม่
ภารกิจสำเร็จ Victory Life Arrive เอ เค เอ World Player Rate ในโลกใบนี้ขอบเขตของระเบิดซึ่งฝังอยู่ใต้ดินจนสามารถฆ่าคนได้ มักอยู่ต่ำกว่าพื้นดิน ห้า เมตร นั่นเป็นเหตุผลว่าตราบใดคุณตรวจสอบลึกลงไปใต้ดิน ห้า เมตรอย่างรอบคอบคุณก็สามารถป้องกันตัวเองได้ เนื่องจากระเบิดฝังอยู่ลึกเกินไป ก่อนที่จะถูกพื้นดินดูดกลืนได้ และไม่มีพลังมากพอที่จะสังหารผู้เล่นระดับสูง แต่ถ้าว่ามันจะเป็นความจริงก็ต่อเมื่อคุณตั้งค่าแค่วัตถุระเบิดเท่านั้น สิ่งที่ฉันตั้งค่าในครั้งนี้คืออุปกรณ์ฉีดพลังเวทมนต์ เมื่อวัตถุโดนพลังเวทจำนวนมากมันก็จะระเบิด แม้ว่ามันจะเป็นแค่เศษหินบนพื้นก็ตาม ไม่ว่าพิธีการลอบสังหารของคุณจะสุดยอดแค่ไหน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ผู้อื่นจะใช้มาตรการโต้ตอบ แต่นั่นก็ไม่สำคัญ เพราะไม่ว่าพวกเขาจะเตรียมมาตรการรับมือมาให้ฉันกี่มาตรการก็ตาม พวกเขาก็ยังคงใช้วิธีการลอบสังหารแบบใหม่โดยใช้ทักษะการประดิษฐ์ของฉันอยู่ดี และทำภารกิจของฉันให้สำเร็จด้วย อย่างที่เคยเป็นมาและอย่างที่ควรเป็น อาราฉันชักจะสงสัยแล้วว่าวิธีนี้จะอยู่ได้นานอีกแค่ไหน งานผลิตอย่างที่กล่าวไปมันเป็นงานที่สามารถสร้างสิ่งต่างๆได้มากมาย ตัวผมเรได้ใช้งานผลิตนานแล้ว และการเป็นมือสังหารในเกมออนไลน์เสมือนจริงที่มีผู้เล่นจำนวนมาก ในโลกเกมออนไลน์เสมือนจริง การตายจะได้รับโทษหนักกว่าเกมอื่นๆ ผู้เล่นที่เสียชีวิตจะถูกลดเลเวลลงหนึ่งเลเวล และยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่สามารถเข้าเกมได้เป็นเวลาสามวัน และสำหรับผู้เล่นระดับสูงการสูญเสียระดับนี้ก็เหมือนกับว่าความพยายามของพวกเขาที่มีมากกว่าหนึ่งร้อยชั่วโมงกลายเป็นศูนย์แม้ว่าโทษจะหนักหนาอยู่แล้วก็ตามนอกจากนี้ยังมีโทษที่หนักกว่าคือการไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ หากกำลังหลักของกิลด์ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ทันเวลา สิ่งที่รอกิลด์นั้นอยู่ก็คือความพ่ายแพ้เท่านั้น มีกิลด์จำนวนไม่น้อยที่กองกำลังหลักตายในเวลาที่เลวร้ายที่สุดและส่งผลให้กิลด์นั้นต้องล่มสลาย อย่างไรก็ตามในโวผู้เล่นจะไม่ตายง่ายๆแบบนั้น อย่างมากที่สุดพวกเขาก็จะถูกน็อกเอาท์และฟื้นขึ้นมาที่เมือง ผู้เล่นที่สามารถฆ่าผู้เล่นได้นั้นมีเพียงบอสใหญ่จำนวนหนึ่งและผู้เล่นด้วยกันเอง และแน่นอนไม่มีผู้เล่นคนไหนที่จะไม่ทำอะไรเลย และถูกคนอื่นฆ่า มีไอเทมมากมายที่สามารถป้องกันการโจมตีของผู้เล่นคนอื่นได้ และหากคุณเป็นผู้เล่นอันดับต้นๆของกิลด์ก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีสิ่งเหล่านี้ไว้ป้องกันการถูกฆ่า หากการต่อสู้แบบตัวต่อตัวความน่าจะเป็นที่พวกเขาจะแพ้ต่ำกว่าสองเสียอีก และผู้ที่เข้ามามีบทบาทในสถานการณ์น่าจะเป็นเรา มือสังหาร เมื่อมีการต่อสู้ระหว่างกิลด์ระดับท็อปของเซิร์ฟเวอร์ พวกเขาจะต้องจ้างมือสังหารนับสิบคน และหน้าฉากการต่อสู้ระหว่างมือสังหารมักจะไม่ธรรมดา และในฐานะนักฆ่าก็สามารถพูดได้ว่าฉันอยู่ในกรณีพิเศษเล็กน้อย โดยปกติแล้ว assassin จะมีงานในการต่อสู้ ตัวอย่างเช่นนักธนูที่ถนัดการโจมตีระยะไกล หรือว่าดาบคู่ที่เก่งเรื่องการโจมตีระยะประชิด อย่างไรก็ตามฉันเก่งด้านการผลิต ฉันใช้ยาพิษ หรือวัตถุในการสังหารเป้าหมาย แน่นอน ฉันเสียเปรียบเมื่อเทียบกับเรื่องการต่อสู้ตรงๆ แต่งานของฉันแตกต่างจากนักฆ่าที่ใช้ในการต่อสู้ วิธีการลอบสังหารของฉันไม่มีมาตรการตอบโต้ที่ตั้งไว้ ตัวอย่างเช่นหากเป็นสมาคมนักฆ่าที่กิลด์มีระดับสูง assassin จะได้รับการกล่าวขานว่ายอดเยี่ยมหากพวกเขามีความสำเร็จ สิบห้า หรือสูงกว่านั้นสำหรับอัตราความสำเร็จของฉันในการช่วยเหลือประเทศ สูงกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉันได้รับภารกิจมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง แต่ฉันล้มเหลวเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ฉันเชื่อว่าอัตราความสำเร็จนี่มากที่สุดแล้วในโว
ข้อความใหม่
เอ่อจดหมายจำพวกนี้ค่อนข้างยากที่จะได้รับ เรซามาโปรดช่วยเราด้วย ใครน่ะ เป็นการเล่นตลกแบบใหม่เหรอ เทพธิดาไมเซสโวมีบางชื่อที่ไม่สามารถใช้ได้ ในหมู่คำพวกนั้นมีคำหนึ่งคือพระเจ้า สาเหตุที่ใช้งานไม่ได้ยังคงเป็นความลับของโว อย่างไรก็ตามไม่มีทางที่ผู้เล่นจะมีคำว่าเทพอยู่ในชื่อก็ตาม ค้นหาผู้เล่นเทพธิดาไมเซสหากมีผู้เล่นชื่อนั้นจริงๆ ฉันควรจะเชื่อมโยงกับพวกเขาด้วยสิ่งนี้ เอาเธอถ้ามันมีอยู่จริงก็เท่านั้นเอง
อ่า เชื่อมต่อแล้ว คุณคงได้อ่านจดหมายของฉันแล้วสินะ
ผู้เล่นที่มีคำว่าพระเจ้าอยู่ในชื่อมีอยู่จริง
เป็นไปได้ไหมว่าที่พวกเขาจะได้ยกเลิกการแบนเกี่ยวกับชื่อนี้แล้ว
อ่า ที่ฉันมีคำว่าพระเจ้าอยู่ในชื่อก็เพราะฉันเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้อย่างไรล่ะ นี่เป็นเกมที่ฉันสร้างมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ฉันจะเลือกชื่อที่ต้องการไม่ได้
ได้
ดูเหมือนว่าจะเป็นคนจำพวกที่คุยโมโอ้อวดสินะ เขาพูดราวกับว่าตัวเองเป็นผู้สร้างเกม
ช่วยบอกรายละเอียดคำขอด้วย
เอาละเป็นการลอบสังหารพระเจ้าที่มาจากต่างโลกมาสเตอร์ซู ฉันว่าฉันจำชื่อผู้เล่นได้ดับ ดังนั้นความจริงที่ว่าฉันไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ดังนั้นหมายความว่าเป้าหมายในครั้งนี้คงเป็นเรื่องง่ายตราบใดที่ฉันรู้ตำแหน่งของเป้าหมายรางวัลล่ะ
คุณมีอะไรที่อยากได้หรือเปล่าล่ะ
ทำให้ทองมันหาง่ายกว่านี้ได้ไหมล่ะ
สรุปก็คือทองคำสินะ ได้
อ่า น่าจะอยู่ตรงนี้ งั้นทองคำบริสุทธิ์หนึ่งพันตันล่ะ ดูเหมือนว่าลูกค้ารายนี้จะไม่สามารถคุยกันแบบปกติได้ กรุณาพูดแบบจริงจังได้ไหม คุณรู้หรือไม่ว่าทองคำบริสุทธิ์หนึ่งพันตันจะเป็นราคาเท่าไหร่
ฉันเอาจริงนะ
ทองคำบริสุทธิ์หนึ่งพันตันจะมีมูลค่าประมาณห้าล้านเยน แน่นอน ฉันจะจ่ายเต็มให้คุณเต็มจำนวนที่โลกอีกฝั่งหนึ่ง โลกอีกด้านหนึ่งเธอจะกาวไปขนาดไหนเนี่ย ได้ ฉันยอมรับ
ยิปปี้
ขอบคุณมาก ถ้าคุณปฏิเสธฉันคงตายแน่เลย คุณแน่ใจใช่ไหม มันเป็นแค่เกมนะ
ฮะ
มันไม่ใช่แค่เกม หิน teleport เหรอ เดี๋ยวก่อนสิ หิน teleport จะไม่ทำงานด้วยตัวเองไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่มีเวลาอธิบาย ฉันจะส่งคุณไปที่เป้าหมายแล้วนะ
ช่วยรอให้ฉันได้เตรียมตัวหน่อยได้ไหม ฉันไม่ใช่จำพวกที่ทำงานคอมเพล็กที่สู้ได้แค่ร่างกายนะรู้ไหม บอกข้อมูลเป้าหมายให้ฉันหน่อยก็ยังดี
อ่า ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยทำอีกได้ด้วยนะ ขออภัยคุณไม่สามารถนำสิ่งของจากที่แห่งนี้ไปได้
นำสิ่งของไปไม่ได้ ฉันไม่เคยได้ยินมาว่ามีแผนที่ที่มีกิมมิคแบบนั้นมาก่อนเลยนะ
อ่า teleport นี่จะพาคุณไปอีกโลกหนึ่ง ดังนั้น
ฮะ
โปรดมั่นใจทักษะและความรักของเลซามาจะมีประโยชน์ในอีกโลกอย่างแน่นอน ฉันได้จัดเตรียมการเพื่อให้เลซามาสามารถเริ่มงานได้ทันทีที่คุณได้รับการ teleport เพราะฉะนั้นโปรดทำใจให้สบายและมุ่งความสนใจไปที่ภารกิจ เป้าหมายการลอบสังหารของคุณคือมัสรุซูพระเจ้าผู้ชั่วร้าย พวกเขาเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวนอกเหนือไปจากฉันซึ่งอยู่ในโลกแห่งนี้
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เธอกำลังบอกว่าที่นี่คือสถานที่ที่สามารถทำภารกิจอย่างง่ายดายและให้มุ่งความสนใจไปกับภารกิจของฉันสินะ อย่างไรก็ตามลองใช้ จี พี เอส และตรวจสอบว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนก่อนน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุด Item Box
ไม่มีไอเทม
Cancel ดูเหมือนว่าเรื่องที่ฉันไม่สามารถนำสิ่งของไปได้น่าจะเป็นเรื่องจริง เฮ้ย ป่านี่มันอะไรน่ะ การเชื่อมต่อถูกตัดไปแล้วเหรอ อย่างไรก็ตามสถานีนี้ก็เหมือนกับโวอยู่ แต่คุณภาพเหนือกว่าโวมาก ราวกับว่าฉันอยู่ในโลกจริง พี ซี ที่ฉันใช้เล่นเกมไม่สามารถสร้างภาพขนาดนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นไม่มี พี ซี เครื่องไหนที่สามารถสร้างภาพแบบนี้ได้ นี่เธอกำลังจะบอกว่าฉันถูก teleport ไปอีกโลกหนึ่งจริงๆเหรอ
ขอโทษ
เกิดอะไรขึ้น เออฉัน teleport เดซามาไปที่โลกนั้นสำเร็จแล้ว แต่ดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีพลังเหลือพอที่จะเลือกจุดหมายปลายทางของคุณได้ คุณหมายความว่าอะไรที่บอกว่าพลังไม่พอน่ะ ความจริงแล้วจำนวนผู้ศรัทธาของฉันลดลงดังนั้นพลังของฉันจึงไม่พอ
เชื่อได้เหรอ คุณได้รับพลังจากการเป็นผู้ให้สิทธิ์ใช่ไหม
ใช่แหล่งที่มาของพลังของพระเจ้าคือความเชื่อของผู้ศรัทธาของพวกเขา และถ้าพระเจ้าสูญเสียศรัทธาของผู้คนโดยสิ้นเชิง พวกเขาก็จะสูญเสียอำนาจในฐานะพระเจ้า และหลังจากนั้นที่พวกเขาหายไปความทรงจำของพวกเขาก็จะหายไปด้วย เอ่อ ให้เดานะ การเป็นพระเจ้าก็ยากเหมือนกันแหละ คุณกำลังจะบอกว่าคุณอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ในตอนนี้
ดีจังเลยที่คุณไหวพริบดี
อย่างไรก็ตามถ้วยเทพที่อยู่เคียงข้างฉันถูกทำลายล้างโดยเทพเจ้าปีศาจมาซูรุซู ดูเหมือนว่าฉันจะถูกเรียกโดยเทพธิดาบนเตียงมรณะของเธอ เพื่อลอบสังหารพระเจ้าผู้เป็นปฏิปักษ์ต่อเธอ
ซึ่งหมายความว่าพระเจ้าทุกองค์ที่ไม่ใช่คุณและมาซารุซูได้หายไปแล้ว
ถูกต้องมาเซรุซูมาเซไลและชื่ออื่นๆอีกมากแต่มีเพียงสองในนั้นเท่านั้นที่เป็นร่างจริงของพวกเขา
แล้วคุณล่ะ คุณไม่มีชื่ออื่นเลยเหรอ
ใช่ ฉันไม่มีเลยเนื่องจากเราจะไม่ได้รับพลังเว้นแต่จะใช้ชื่อจริงของตน
แล้วทำไมมัสรุซูถึงมีหลายชื่อล่ะ เป็นการลดจำนวนผู้เชื่อในพระเจ้าองค์อื่น พวกเขาจะสร้างลัทธิด้วยการสอนแบบเดียวกันเพื่อเอาความเชื่อของผู้อื่น พวกเขาไปไกลถึงขนาดฆ่าผู้อื่นหรือแม้กระทั่งทรมานพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะเปลี่ยนเรือที่พวกเขาใช้ พวกเขามันโหดร้ายมาก
ในการฆ่าพระเจ้าต้องกำจัดศรัทธาของพวกเขา สามารถทำให้พวกเขาเปลี่ยนคนที่พวกเขานับถือหรือลดอำนาจของพระเจ้าลงได้ มันคงจะเป็นแผนที่ดี เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฉันขอโทษดูเหมือนว่าการเชื่อมต่อจะจำกัด ฉันไม่มีกำลังพอ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าทิ้งฉันไว้คนเดียวในป่าน่ะ
แต่มาลาซัวพลังของฉันจะเปลี่ยน ฉันจะกำหนดรางวัลของคุณ
ดูเหมือนว่าฉันจะหาเรื่องใส่ตัวจริงๆ เหมือนว่าฉันจะได้รับปัญหาเรื่องหนึ่งความผิดพลาดบางอย่าง แต่ฉันคิดถูกแล้วที่ตกลงไม่มีคำขอไหนเลยที่น่าสนใจได้เท่าคำขอนี้ อย่างไรก็ตามก่อนเริ่มงานฉันคงต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเองก่อน ไม่มีร่องรอยของผู้คนเลย ถึงแม้จะเอา item มาไม่ได้ แต่แล้ว skill ของฉันล่ะ Search Enemy ดูเหมือนว่ายังใช้ skill ในโวได้อยู่ ตรวจพบ monster จำนวนมากในบริเวณใกล้เคียง อยู่ในระดับกลาง ดูเหมือนว่าป่านี่จะไม่สถานที่ที่ปลอดภัยสินะ งั้นก็มาเริ่มภารกิจเอาชีวิตรอดกันดีกว่า น้ำบริสุทธิ์ใช้เวทมนต์ได้งั้นก็หมายความว่าสามารถใช้ skill จำพวกผลิตได้ เอาชีวิตรอดได้แล้ว โหมดง่าย รีบเตรียมตัวให้พร้อมดีกว่า ความตายคงรอฉันอยู่หากฉันต้องเผชิญหน้ากับ monster พวกนั้น ก่อนอื่นก็ต้องหาโลหะ อลูมิเนียมนี่ไม่เลวความจริงฉันก็อยากจะหาพวกทรายเหล็กบ้าง แต่แถวนี้เหมือนจะไม่มีนะ เจ้านี่น่าจะพอได้อยู่ Extraction อลูมิเนียม ประมาณ ห้าร้อย กรัมและ Metamorphosis ให้อลูมิเนียมแยกและจัดลำดับความสำคัญของ item ที่ฉันต้องการ และเมื่อพิจารณาจาก mana ที่ใช้สำหรับการสกัดและการผลิต อาวุธที่สร้างได้ในตอนนี้คือ เข็มนี่เกือบไม่มีความเสียหายทางกายภาพ แต่ก็มีวิธีชดเชยอยู่ ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเติบโตได้ Dead Root บนเหล้าที่มีพิษนี่และป้ายมันลงบนปลายเข็ม และก็เสร็จสิ้น แม้ว่ามันจะไม่มีผลกับ monster ระดับสูงก็ตาม item box มันควรจะทำงานต่อต้านชนิดของศัตรูที่พบด้วยใช้ skill ค้นหา ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าฉันต่อสู้ได้มากแค่ไหน Open Status ไม่มีการตอบสนอง หน้าจอสถานะไม่แสดง นี่หมายความว่าไม่ใช่เกมอย่างนั้นเหรอ เนื่องจากฉันไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถวัดความแข็งแกร่งของฉันได้อย่างแม่นยำเดาว่าการใช้ skill เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยบอกได้ศิลปะการต่อสู้คัสคิก ฉันสามารถใช้ skill ได้หวังว่ามันจะมีพลังมากอย่างที่ควรจะเป็น ฉันน่าจะมี stat เท่ากับฉันที่มีในโวโหมดเอาตัวรอดอยู่ในโหมดง่าย เอาชีวิตรอดอยู่ในโหมดโคตรง่าย เริ่มสายแล้ว บางทีฉันควรจะสร้างบ้านก่อน Metamorphosis Extraction ตอนนี้ถึงเวลาสร้าง ลุย เออเสร็จสิ้นแล้วอ่ากลิ่นของบ้านใหม่ฉันสร้างไม่กี่ชั่วโมงได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว อาจใหญ่ไปนิดสำหรับการอยู่คนเดียว ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหาอาหารและหิน mana artifact item ที่ใช้หิน mana เพื่อเปิดใช้งานความสามารถต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ขึ้นอยู่กับทักษะของผู้สร้าง จะมีความแตกต่างเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามหิน mana ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนั้นพบได้ภายในร่างกาย monster เท่านั้น นี่หมายความว่าฉันคงต้องออกล่า monster สินะ ถึงเวลาล่าสัตว์แล้ว ขอเตรียมตัวอีกสักหน่อยก่อนที่จะสู้ อลูมิเนียมที่นี่ไม่พอสร้างอาวุธระยะประชิด เข็มที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ทำให้เนื้อสัตว์ปนเปื้อน ใช้เจ้านี่ก็แล้วกัน Metamorphosis และก็ธนูเสร็จแล้ว ต่อไปก็สายธนู นี่แหละ ตรงนี้แหละส่วนยาก Extract Fiber ฉันจะสกัดเส้นใยจำนวนมากจากเถาวัลย์พวกนี้ ในขณะที่คุณสมบัติยืดหยุ่นของพวกมันยังคงทำงานอยู่ ก็ไล่มนต์ต่อไปได้และถักให้เป็นด้าย จากนั้นก็ถักด้ายให้เป็นเชือกที่แข็งแรงขึ้น เสร็จนายตอนนี้ก็ทำลูกศรไปด้วย ได้เวลาออกล่าแล้ว Search Enemy ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ที่สองนาฬิกา ในกรณีนี้มาทำ recon กันเลยดีกว่า กบเหรอ นี่นะเป็น monster ด้วยเหรอ ฉันหวังว่ามันจะกินได้นะ อย่างที่คิดเลย แรงยิงมันไม่พอ ตามที่คาดไว้ความสามารถในการกระโดดสูง จากมุมที่ฉันสามารถยิงด้วยกำลังทั้งหมดได้ ในเมื่อครั้งเดียวไม่พอก็ต้องยิงเพิ่ม Mission Complete เนื้อกบนี่เป็นสิ่งที่รสชาติดีทีเดียว ดูเหมือนว่าฉันจะได้กินอาหารแฟนซีตั้งแต่วันแรก การเอาชีวิตรอดนี้อาจจะอยู่ในโหมดง่ายก็ได้ การเอาชีวิตรอดอยู่ในโหมดโคตรของโคตรง่าย ความรู้พื้นฐานเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร ถุงพิษอยู่ตรงนั้น กบตัวเดียวมีถุงพิษประมาณสี่ถุง ฉันต้องระวังไม่ให้ถุงพิษแตก ไม่อย่างนั้นพิษก็จะเข้าสู่เนื้อกบ ได้วัตถุดิบมาแล้ว อ่า ฉันชักจะสงสัยแล้วสิว่านี่คือหินมานาประเภทใด ด้วยความแข็งแกร่งของ monster ฉันว่าหินมานาก็ไม่ได้แย่ ใช้ได้ ฉันได้ตั้งอาหารได้หินมานาแล้ว ถ้าจะแพ้ก็ค่อนข้างแปลก เป้าหมายสุดท้ายของฉันคือการฆ่ามาซูราซูพระเจ้าฝ่ายผู้ชั่วร้าย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาชั่วร้ายจริงหรือไม่ และฉันก็ไม่รู้ว่าไว้ใจเทพธิดาองค์นั้นได้ไหมอันนั่นก็ไม่สำคัญ เพราะฉันตกลงรับคำขอนี้แล้ว และฉันจะต้องจัดการเป้าหมายของฉันทั้งหมด เอาละมาเริ่มสร้าง artifact กัน